ได้พูดคุยกับพี่น้องนครสวรรค์มีความสุขมากครับเพราะผมเล่าให้เขาฟังว่าผมไปในจังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน แล้วก็เจอคนนะครับที่ใส่เสื้อแดง ผมไม่ได้ถามชื่อเขาแล้วครับ เขามาบอกกับผมว่ายังไงรถไฟความเร็วสูงเนี่ยต้องให้มี ยายขอขึ้นสักครั้งหนึ่งเธอก่อนตายว่างั้น ด้วยความเคารพนะครับความคิดตอนนั้นคิดกันมาทันทีเลยว่ามีตังอยู่เนี่ยจะออกตังให้ไปขึ้นที่อื่นมันแล้วตายเหอะ ก็พอจะมีตังออกให้อะนะแต่ไปขึ้นซะแล้วก็ตายตายกันไป ที่พูดนี่ผมไปชดประชันผมคิดว่าละครับคิดแบบนี้ได้อย่างไร บ้านเมืองเรากำลังต้องใช้เงินใช้ทองขึ้นมาพัฒนาประเทศกลับกลายเป็นอะไรครับจะไปกู้หนี้ยืมสินออกมา สองจุดสอง ล้านแล้วคนกู้ตายไปแล้วยังไม่ทันได้เกิดเลยฮะหนี้ก็ยังใช้หนี้ก็ไม่หมดนะครับ ผมคิดว่าผมคิดว่า ไอ้กลุ่มคนที่จะกู้เงิน สองจุดสอง ล้านเนี่ยมันวางแผนไว้นะครับ วางแผนว่าตัวเองใช้ปั๊บเอาเงินมาใช้ปั๊บเนี่ยครับหนี้สินลูกหลานใช้หนี้ต่อไปใช่ไหมครับห้าสิบปีก็ยังใช้ไม่หมดใช่ไหมครับมันคิดว่ามันยังไม่ได้เกิดยังมัวแต่ลงนรกอยู่ฮะอีกรอบหนึ่งอ่ะ
คือนายก ยั่วประสาท เธอทำให้ชาติ ต้องเป็นหนี้ เธอกินบ้านเมืองเป็นอาหาร ต้องเป็นหนี้บานไปอีกห้าสิบปี ข้าคือปปช มารับตัวเธอ ไปไป
อ๋อไปลงนรกให้เธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไปไป ไปลงนรกเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องคิดล่วงหน้าไม่ใช่คิดเฉพาะประเทศไทย ต้องคิดถึงระดับภูมิภาค ระดับภูมิอนุภูมิภาค แล้วก็ระดับสากลด้วย มันที่จะคุ้มนะครับ คือสิ่งเหล่านี้เป็นว่า ถ้าเราจะทำเนี่ยมันไม่ใช่สามารถจะทำได้ในชั่วคืนเดียว แล้วก็มากู้สองล้านล้านเพื่อจะเอาระบบความเร็วสูงมา ถ้าระบบรางคู่เนี่ย ผมจะไม่พูดสักคำเดียว นะครับ แล้วก็ไม่ไม่ต้องมาเสียเวลามานั่งอยู่ตรงนี้ด้วย รางคู่เนี่ยจำเป็นมาก ไม่ต้องเสียเวลาไปสับหลีกเหมือนระบบระบบไอ้ไอ้ไอ้รถรถรางสมัยก่อน ไฮเวย์เหมือนกัน Asian Highway เอส แคป เขาศึกษามาเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีก็ยังทำไม่ได้ เพราะมีปัญหาติดขัดภายใน ถนนลูกรังให้หมดจากประเทศไทยก่อน ทำแอสฟัลต์หรืออะไรต่างๆให้เสร็จก่อน ก่อนที่จะมาคิดถึงระบบไอ้ความเร็วสูง ความเร็วสูงเนี่ยผม ความส่วนตัวนะ มันยังไม่ความจำเป็นสำหรับประเทศไทยเลย นะ และเงินกู้สองล้านล้านนะ คุณชาติชาติตายไปเกิดใหม่มารุ่นลูกรุ่นหลานก็ยังใช้ใช้เงินไม่หมดเลย
ผมถามนิดเถอะ รัฐธรรมนูญ มาตรา แปดสิบสาม ในส่วนที่ แนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐ ว่าด้วยแนวว่าด้วยแนวนโยบายด้านเศรษฐกิจเนี่ยมาตรา แปดสิบสาม บอกว่ารัฐต้องส่งเสริม และสนับสนุนให้มีการดำเนินการตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย รัฐบาลคำนึงถึงหรือเปล่าเวลาที่คิดจะกู้เงินอะไรพวกนี้ นะคิดจะทำโครงการอะไรต่างๆเนี่ยเราเราคำนึงถึงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือเปล่า
ว่าตัว ตามความเห็นส่วนตัวนะครับเห็นว่าโครงการนี้สนับสนุนโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเพราะมันทำให้ความเจริญเนี่ยกระจายลงไปสู่ภูมิภาคถ้าปัจจุบันถ้าพวกเราดูเนี่ยถามว่าทำไมความเจริญกระจุกแต่อยู่กรุงเทพทำไมประชากรกรุงเทพปริมณฑล สิบสาม สิบสี่ ล้านคน เพราะความเจริญเนี่ยมันกระจุกอยู่เฉพาะกรุงเทพพี่น้องในชนบทเองเนี่ย การคมนาคมขนส่งเนี่ยทำได้ ไม่ดีฮะเพราะฉะนั้นในแง่ของการไหลของประชาชนสินค้าอะไรเนี่ย มันคือหัวใจหลัก เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยหมายความว่าความเห็นของผมเนี่ยคือว่าเขาอยู่ได้เขาสามารถเอาสินค้าส่งมาขายได้เดินทางได้สะดวก เพราะถ้าเกิดเขาเราสามารถเอาความเจริญเอาโอกาสให้เขาพี่น้องประชาชนในต่างจังหวัดเดินทางได้สะดวกขึ้นสินค้าที่เขาผลิตปลูกผักหลังบ้านส่งมาขายได้สะดวกขึ้นถนนหนทางทำได้ดีขึ้น ผมคิดว่ามันก็สอดคล้องกันส่วนถามว่าการก่อหนี้เกินตัวหรือไม่ก็ต้องเรียนย้ำอีกทีครับว่าตัววงเงินเนี่ยผมคิดว่ากระทรวงคลังสำนักบริหารหนี้ได้พิจารณาวินัยทางการคลัง มาแล้วแล้วก็เป็นวินัยทางคลังที่ผมคิดว่าเป็นมาตรฐานที่อาจจะเปรียบเทียบกับหลายๆประเทศในทั่วโลก แต่เราอาจจะไม่อาจจะไม่ไม่คุ้นนะว่าเราไม่เคยทำโครงการใหญ่ขนาดนี้แต่ผมต้องกราบเรียนว่าที่เราไม่ทำโครงการใหญ่ขนาดนี้มาผลมันก็เลยเป็นอย่างนี้ครับว่าสภาพโครงสร้างเรา ค่อนข้างจะทรุดโทรมถ้าเราเปรียบเทียบประเทศเพื่อนบ้านเราที่เขาลงมาสิงคโปร์เนี่ยเขาลงเขาเล็กกว่าเราเจ็ดร้อยห้าสิบเท่าเขาลงโครงสร้างพื้นฐานในแต่ละปีมากกว่าเรา มันก็สะท้อนถึงเศรษฐกิจแล้วก็นำไปสู่ประชาชนในที่สุด ก็ต้องกราบเรียนว่าอันนี้ก็คงต้องคำนึงฮะแต่ว่าคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็หมายถึงการที่พี่น้องประชาชนมีโอกาสที่เพิ่มขึ้นด้วย มีโอกาสที่จะคมนาคมขนส่งส่งสินค้าแล้วก็เดินทางได้สะดวกขึ้นด้วย
ใจลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมของคสช.อาจจะถือได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่มีมูลค่าสูงและก็มีผลผูกพันยาวนานที่สุดนะครับเพราะว่ากรอบที่กระทรวงคมนาคมเสนอกินเวลาถึงแปดปีและคงจะต้องใช้งบประมาณไม่ต่ำกว่าหลักล้านล้านบาทแบ่งเป็นโครงการทั้งระยะยาวและระยะเร่งด่วนครับ ที่ประชุมคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.อนุมัติกรอบหลักการแผนยุทธศาสตร์คมนาคมขนส่งของไทยระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งหลักการลงทุนระยะเร่งด่วนซึ่งใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อย่างเช่นการศึกษาและว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาสำหรับแผนลงทุนโครงการรถไฟความเร็วสูงซึ่งสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งจราจรหรือสนข.เสนอปรับจากแผนเดิมทั้งเส้นทางและความเร็วโดยใช้รางขนาดเดียวกับจีนคือ หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรจำนวนสองเส้นทางรวมวงเงินกว่า เจ็ดแสนสี่หมื่น ล้านบาทเพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคอาเซียนกับจีนคาดว่าจะเริ่มเปิดประมูลได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ
ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อค่ะว่ากลุ่มคนที่เคยคัดค้านโครงการลงทุน สอง ล้านล้านบาทของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นจะไม่ออกมาคัดค้านโครงการเดียวกันที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากำลังปัดฝุ่นขึ้นมาใช้ทั้งทั้งที่มีการใช้งบประมาณสูงถึง สาม ล้านล้านบาทติดตามจากรายงานค่ะ
ต้องถือว่าแปลกประหลาดและผิดปกติอย่างยิ่งสำหรับบรรดาเครือข่ายกปปส.ซึ่งประกอบไปด้วยนักการเมืองจากพรรคประชาธิปัตย์ นักวิชาการเสื้อเหลืองศิลปินดารานักร้องนักแสดงหรือกลุ่มคนที่อ้างตัวว่ารักชาติรักแผ่นดินที่พากันปิดปากเงียบสนิทไม่ออกมาตีโพยตีพายหรือแสดงความวิตกกังวลใดๆทั้งสิ้นว่าคนไทยจะเป็นหนี้ไปชั่วลูกชั่วหลานไปถึงห้าสิบปีหรือหนึ่งร้อยปีข้างหน้า ภายหลังพลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมออกมาเปิดเผยว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์เตรียมใช้เงินกว่าสามล้านล้านบาทในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เหมือนกับโครงการลงทุนสองล้านล้านบาทของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร เพียงแต่โครงการของรัฐบาลคสช.ไม่มีแผนก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง ทั้งที่ใช้งบมากกว่ารัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ถึงหนึ่งล้านล้านบาท ขณะที่โครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์แม้จะใช้งบประมาณน้อยกว่าถึงหนึ่งล้านล้านบาท แต่ก็ประกอบไปด้วยแผนงานครบวงจรที่จะปรับโครงสร้างการคมนาคมขนส่งของประเทศครั้งใหญ่ โดยเฉพาะการพลิกฟื้นระบบรางและการก่อสร้างรถไฟฟ้า High Speed Train หรือรถไฟความเร็วสูง ควบคู่ไปกับรถไฟทางคู่พัฒนาถนนเชื่อมอาเซียนและถนนสายหลักทั่วประเทศ รวมทั้งท่าเรือด่านศุลกากรและการคมนาคมทางอากาศ โดยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์มีแนวทางที่จะขออำนาจกู้เงินสองล้านล้านบาทเพื่อทำโครงการทั้งหมดให้เสร็จภายในเจ็ดปีหรือภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเมื่อกลุ่มคนที่ต่อต้านรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ในขณะนั้น ต่างก็รวมหัวกันคัดค้านชนิดหัวชนฝา โดยอ้างว่าจะเป็นการสร้างหนี้ให้ลูกให้หลานไปถึงห้าสิบปีหรือหนึ่งร้อยปีข้างหน้า ทั้งที่รัฐบาลมีแผนการลงทุนอย่างชัดเจน มีการโจมตีว่าการสร้างรถไฟความเร็วสูงไม่คุ้มค่าการลงทุนและกล่าวหาว่าจะมีการโกงตั้งแต่กฎหมายขออำนาจกู้เงินยังไม่ผ่านสภา จนในที่สุดร่างพระราชบัญญัติขอกู้เงินสองล้านล้านบาทของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ถูกศาลรัฐธรรมนูญตีตกไปตามแรงกดดันของกลุ่มต่อต้านด้วยเหตุผลที่ว่าประเทศไทยยังไม่พร้อมเพราะต้องรอจนกว่าจะมีถนนลาดยางทั่วประเทศเสียก่อน ซึ่งในขณะนั้นบรรดากลุ่ม สี่สิบ สวหรือนักวิชาการที่ได้ดิบได้ดีอยู่ในขณะนี้ต่างก็หยิบยกโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์มาโจมตีชนิดสาดเสียเทเสีย ขณะที่บรรดาเครือข่ายแนวร่วมกปปสของแกนนำพรรคประชาธิปัตย์ต่างก็ออกมาปลุกระดมเรื่องการสร้างหนี้ให้คนไทยไปอีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้า โดยใช้สื่อในเครือข่ายทั้ง Blue Sky Channel หรือโซเชียลมีเดียบิดเบือนโจมตีโครงการรถไฟความเร็วสูงอย่างหนัก จนราวกับว่าหากรัฐบาลยิ่งลักษณ์เดินหน้าต่อหรือหากศาลรัฐธรรมนูญไม่ตีตกประเทศชาติอาจถึงกาลวิบัติหรือประสบกับหายนะครั้งใหญ่ก็เป็นไปได้ แต่ใครจะไปคิดว่าเมื่อพลเอกประยุทธ์ทำการยึดอำนาจในนามคสช.และประกาศที่จะนำโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขึ้นมาใช้ กลับไม่มีแม้แต่เสียงเดียวในการคัดค้านหรือท้วงติง ทั้งที่โครงการของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ใช้เงินมากกว่ารัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ถึงหนึ่งล้านล้านบาท ใช้ระยะเวลาก่อสร้างแปดปี คือแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าช้ากว่าแผนงานของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ถึงสองปี ต่างกันตรงที่มาของแหล่งทุนที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ยังไม่เคาะว่าจะใช้รูปแบบใด แต่ไม่ว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะเลือกใช้วิธีการไหนในการหาเงินลงทุน ต่างก็เป็นผลดีกับคนไทยที่จะมีระบบการคมนาคมขนส่งที่ทันสมัย สะดวกต่อการเดินทางทั้งในและต่างประเทศ จะมีก็เพียงคนกลุ่มเดียวเท่านั้นที่คิดแต่เรื่องการทำลายล้างทางการเมืองโดยไม่สนใจเรื่องการพัฒนาประเทศ โดยคนเหล่านี้อาจจะมีปัญหาทางด้านสภาพจิตใจที่ไม่เหมือนกับคนปกติทั่วไป เพราะพอรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะใช้เงินลงทุนสูงถึงสามล้านล้านบาทพวกเขากลับนิ่งเฉยไม่กลัวการเป็นหนี้ แต่พอรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์มีแผนการลงทุนเพียงสองล้านล้านบาทแถมยังได้รถไฟความเร็วสูงถึงสี่สายทั่วประเทศพวกเขากลับกลัวการจะเป็นหนี้ไปจนชั่วลูกชั่วหลาน อย่างนี้หากไม่เรียกว่าคิดแต่เรื่องการทำลายล้างทางการเมืองแล้วจะเรียกว่าอะไร ทีมข่าวทีวี ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน รายงาน